หลังเกมการแข่งขัน VNL ที่ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่าง ทีมชาติไทยกับ ทีมชาติแคนาดาจบลงไป ก็มีคอมเมนต์จากชาว ต่างประเทศ ผมคัดลอกมาเพียงหนึ่งคอมเมนต์ลองฟังดูนะครับ
I still miss Nootsara, one of the best setters in the world. But Pornphan also made a great impression. The new Thai girls are doing well. But let's wait and see how the match against Japan will be. If Thailand can win, I hope the Olympics are at your fingertips. Fighting, Thai girls. Congratulations.
ยังคิดถึงนุศราหนึ่งในเซตเตอร์ที่เก่งที่สุดในโลก แต่พรพรรณก็สร้างความประทับใจอย่างมากเช่นกัน สาวไทยยุคใหม่ทำได้ดี แต่มารอดูกันว่าแมตช์กับญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไร หากประเทศไทยสามารถชนะได้ ฉันหวังว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะอยู่แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัส สู้ๆนะสาวไทยยินดีด้วย